พี่น้อง สิพามายามกุ้ง พี่น้องเอ้ย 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 เห็นบ่พี่น้องคะ เห็นบ่ หมานหมานหมานพี่น้อง ขนาดอันเดียวเด้อนี่พี่น้องคะ อันเดียวเด้อจ้านี่ นี่ นี่พี่น้อง อันเดียว อันเดียว นี่เอามายามให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันจ้าพี่น้อง พุ่นน่ะเห็นบ่ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย หลายหลายหลายเนาะ หมานหมานหมาน มื้อนี้หมาน วันนี้ใส่ของเด้อค่ะพี่น้อง อันเบิดมื้อเพิ่นก็บ่อันนี้ดอกพี่น้อง เพราะว่ามีของใส่ โอ้ย ดีใจค่ะพี่น้อง อันแรก อันแรก อันแรกแฮงหมาน อันแรกแฮงหมานค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ พี่น้องดีใจคัก ดีใจคัก พี่น้องดีใจคัก Ibland du kan bara sitta och vänta mig till bilen. Äta, äta. นั่น พี่น้องเอาไปดักไว้อีกก่อนมานี่ค่ะพี่น้องค่ะ ได้ โอ้ พี่น้องสิได้ประมาณจักถ้วยพุ้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งใส่น้ำไว้
Man kommer in äta.
นี่พี่น้อง อันนี้ อันป้องนี่ อันนี้ซ่องนี่เพิ่นเอาออกทั้งข้างเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ นี่ อันนี้เพิ่นเอาออกทั้งข้าง ก็สิเทกออกจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ เทกใส่สวิงจ้า Vänta ta en. โอ้ พี่น้อง โอ้โธ่ พี่น้อง พุ้นน่ะ หลายๆ ได้หลาย ได้หลายอยู่พี่น้อง ได้หลายอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ใส่กลางเว็นเด้อค่ะพี่น้อง นี่ใส่กลางเว็น บ่ได้ใส่เบิดคืนคืออยู่บ้านเฮาเด้อนี่พี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ ได้ฮอดปูแม่จ้า ได้ฮอดปูพี่น้อง ได้ฮอดปู ปลาก็ได้ ปูก็ได้ กุ้งก็ได้ โอ้ย ลงกุ้งปูปลาได้เบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตดพร้อม ตด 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 อุ๊ย พี่น้อง พุ้นน่ะ อ่อนซ้อนบ่คะ อ่อนซ้อนนำบ่ พุ้นน่ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ กุ้งนำกันกะจ้า กุ้งฝอยต่างแดนจ้า พี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ อันเดียวหมานกว่าหมู่เลยพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ งามบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย กุ้งงามงาม สะออนกุ้งฝอยสวีเดนจ้า กุ้งในฝอยในต่างแดนจ้า กุ้งจ้ากุ้ง กุ้งมาแล้วจ้า สนใจติดต่อได้เด้อจ้าเด้อ กุ้งสดๆ จากฟาร์มจ้า พี่น้องจ้า พุ้นพี่น้อง กุ้งสดๆ จ้า กุ้งสดๆ ผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อจ้าเด้อ พุ้นน่ะพี่น้อง สิได้อยู่ดอกประมาณจัก 4 กิโลจ้า มื้อนี้จ้าพี่น้องจ้า หมานๆ จ้า มื้อนี้หมานๆ